ตัวนี้เป็นยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกก็ให้มาแค่ล้อหน้านะครับ ด้านหลังก็ยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้น่าจะให้กุญแจ smart key มานะครับ เพราะมีปุ่มให้ ภายในด้านข้างก็บุนุ่มนะครับ แล้วก็ให้เบาะไฟฟ้ามาด้วยนะครับ มีปุ่ม push start ด้านหน้าก็พวงมาลัย multifunction แล้วก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับ ผมว่า Toyota ทำเบาะมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ภายในมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ Air Auto มีหน้าจอมาให้นะครับ นี่แล้วก็นี่เลย Cool Box นะครับ ช่องเก็บของด้านหน้า ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีคอส cruise control มาให้นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยเป็น multifunction เลยราคา หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่น สองคูณสี่ สองจุดสี่ นะครับ หา เอ ที นะครับ Double Cab ข้างหลังบ้าง ผมว่า Toyota ตัวนี้ทำเบาะมาดีนะครับ ค่อนข้างนั่งสบายเลย ผมลองไปนั่งด้านหน้าแล้วนะครับมีกล้องมองหลังมาให้นะครับอุ้ย แต่ฝากระบะไม่มีช่วยผ่อนแรงนะครับ ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ